โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเกี่ยวข้าวกะข้าวบ่งาม มีแต่หญ้า เบิ่งดูบ้านเฮา เฮ็ดได้สิได้กินข้าวนี่ เบิ่งดู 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 พุ้นน่ะ โอ้ย หญ้าขึ้นเต็มเบิด เป็นตาได้จักพอ 10 สอบอยู่บ่นี่ โอ้ พุ้นน่ะ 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 หญ้ากะท่วม ป๊าดโธ่ ผู้ใดอยากมาล่ามงัวล่ามควายก็มาล่ามเด้อ เกี่ยวแล้วล่ะ มากินให้มันแปนแหน่เด้อ พี่น้องเอ้ย ผมบ่มีเวียกหยังดอกครับ อัดคลิปลงยูทูบอย่างเดียวล่ะครับ เพื่อได้เงินนำเขา <laughs> ฮ่า นากะหลายอยู่ครับ แต่มีแต่หญ้าครับ <laughs> นาหลายหลายแต่หญ้าขึ้น นาดำหรือนาหว่านครับ นาหว่าน นาหว่าน โอ้ นาหว่านเป็นแบบนี้เนาะ สู้ไปล่ะพี่น้อง ขนาดนาติดห้วยก็ยังหญ้าขึ้นแล้ว โอ้ย บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเด้อนี่ ของแท้ ปลอดสารเด้อนี่ ข้าวนาทุ่งนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
แม่พ้อฮ่มเหรอเด้อแดงเอ้ย พ้อไป พ้อแล้วครับ
อากาศก็เป็นใจขนาดเลย โอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง แดดคัก ตาย คนไถก็ตาย คนเกี่ยวก็ตายบาดนี้ พุ้นน่ะ แดด โอ้ย มื้อคืนมันคือตกอยู่ฝน เฮ้อ คนเกี่ยวก็เหี่ยเข้าป่าละบาดนี่ ว้าย บ่เห็นฮอดคนบาดนี่ จ้าง 10 คน จักคนอยู่ไสบาดนี่ อยู่ในป่าเบิด <laughs> โอ้ย เกี่ยวฮอดหญ้า พี่น้องเอ้ย เอา จั่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใหม่นะครับเด้อ อีสานบ้านเฮา